มาเดิน
เทคหนึ่งเริ่ม
เข้ากันที่สุด
ครับผ่าน
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
โอ้มันผ่านแล้ว
ท่านได้ผ่านครับ
เอาที่นี่แหละ
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้
นี่ไปตัดหญ้าค่อยหิวหญ้าเหรอ
เอาอีกเท่นึงอีกเท่นึงเท่นึงเท่นึง
มันโบกมันหลายโบกแล้ว
เท่ไทย เท่ไทยเท่ไทยผมขอนะ
บ่ละ
ขอเท่ไทยเท่ไทยเท่ไทยเอาไม่มันบ่ผ่านครับเท่ไทยขอ
มันได้อยู่ได้ไงวะ
บ่ได้มันบ่ได้ผมบ่ทันได้เต็มอยู่นี่
มันได้แล้วหญ้าควายเด้
อารมณ์ผมบ่ได้ เดี๋ยวผมตัดเอง
มันหลายเทคเลยเด้นี่
สุดท้ายแล้วเที่ยงนี่
บางในนี่มันได้อยู่เด้
เอาไหมเอานับ
โอ้เอาหนึ่งสองสามพอ ล้างเจ้า
เข้ากันที่สุด
เดี๋ยวไปตัดหญ้า
ครับครับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเก็บ
เอาไว้ลุก
เดี๋ยวเก็บของอะไรเก็บของนะผมท่านได้เดี๋ยวดิ
ไป
ไป
หญ้ามัน
ก่อนเลยไปก่อนเลย
ควายหิวหญ้า
ไปก่อนเลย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 
บูดไป
ไปก่อนเลย
มันได้คลิปเดียว
มันท่านได้ไปก่อนเลย
โอ้น้องไป
มันท่านได้ไปก่อนโลดไปก่อนไปนั่นนะไป
ตัดหญ้า โอ้ย มันคลิปเดียวนี่มันไล่หลายคลิปแล้วไป
เดี๋ยวผมเก็บของให้เดี๋ยวผมเก็บของให้ครับ
เดี๋ยว
ครับครับครับเดี๋ยวตามไปตามไปตามไป
มา
ตามไปเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องเลยเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่อง
โอ้มันเอามาถ่ายคลิปดิ
เตรียมเครื่องเลยเดี๋ยวเสียผมเดี๋ยวผมตัดให้เดี๋ยวผมตัดให้ภาษาอย่างเออบ่พอ3 นาที
โอ้ยนกกับห้องแควกับหญ้ายังไม่ทันได้กินอยู่ สักอย่างไปถ่ายคลิปมันไปตัดหญ้ามาปันนี่หมดมาอยู่นี่กับกี่ใบสามใบสี่หรอแควทันกินหญ้า เฮ็ดอย่างว่ามันถ่ายไว้ตัดหญ้ามานั้นปันนี้ยังบ่มาอยู่โอ้ยคนยังบ่มีอยู่ หญ้าไปน้ำบ่มีแล้ว เขาเห็นบักสักดาบ่
บ่เห็นอ้ายบ่เห็นโดนแล้วครับ
ไอ้ล้างมันไปตัดหญ้านี่มาถ่ายคลิปแต่น้ำไอ้ผมยังไปได้อยู่ควายหิวหญ้าเหรอ สักดา
แม่
โอ้คลิปมันไหนจังไหนเนี่ย
ตัดเลยตัดเลย
โอ้ไว้ไปตัดหญ้าไว้
จ้างเขาไม่ตัดหรอก
โอ้ยลุก
ตัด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 เลยตัดเลยตัด
หญ้าไว้ไหนไป
ตัดเลย
โอ้ยตายฮะโอ้ปวดหัว
ตัดเลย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 ้
โอ ย ปล่อยกินพอดี
ตัดเลยตัดเลย
แซ่บดีกินจนเบิดเลยมันผสมกันนะ
เข้ากันที่สุด
โอ้ยตายฮะ
เข้ากันที่สุด
เบิดตายพอดีตัดหญ้าปะเนี่ย
ไปบอกบอกไปบอกเพื่อนไปบอกเพื่อนไปบอกมัน
โอ้เฟิร์สไปเรียนแล้ว
ไปไปตัดไปตัดไป
โอ้บอกแม่จ้างคนอื่นหมด
จ้างจ้างบ่ไหว
ปวดหัวครับ
บ่ไหวหรอก
กราบเรียนบรรดาญาติและแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนี้ น้ำหนักชั่งไว้ก่อนตาย 145 ปอนด์สิริรวมอายุ 58 ปี ทรัพย์สินรวมทั้งหมดเงินสด 6,500 ล้านดอลลาร์ บ้านหนึ่งหลังวัว 5,000 ตัว เป็ดไก่อีก 100,000 ตัว เป็นที่มาของเพชรพัฒการฟาร์ม ท่านโชติเพชรพัฒการ แตกถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ 500 บาททันที